สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับ NokDice อินเมกาอีกแล้วนะคะ วันนี้นกมาเข้าป่าหาเห็ดอีกเช่นเคยค่ะ แล้วนกก็ได้เก็บเห็ดไปนิดนึงแล้วนะคะ เห็ดที่นกได้ในวันนี้ก็คือ Honey Mushroom ค่ะ ก็ตรงนี้ก็อยู่ใกล้กับถนนเลยนะคะ นกเดินเข้าป่ามานิดเดียวเอง นกก็เจอกับ Honey Mushroom แล้วนะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหม ต้นใหญ่ๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวนกจะเก็บบริเวณนี้นะคะ คือจะมีเป็นจุ้ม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 ค่ะ คือไม่ได้แบบว่าเป็นกลุ่มเยอะทีเดียวรวดเดียวนะคะ คือมีกระจายจุดละ สี่ห้าดอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาค่ะ มาเก็บเห็ดน้ำผึ้ง Honey Mushroom กับนกนะคะ อันนี้ดอกตูม ขาอวบ โอ้ ขายาว อืม ขายาวเพราะว่าใบไม้มันทับถมสูงเนาะ เขาก็ยืดขาขึ้นมานะ ดูสิ อู้ อันนี้ดอกใหญ่ ดอกใหญ่แก่แล้ว นี่เดี๋ยวเก็บให้ดูนะคะ ดอกใหญ่ๆ สองดอก นี่ แก่แล้วค่ะ แต่ถ้า ถ้า ถ้าจะกินก็กินได้แหละ แต่ความหวานก็อาจจะน้อยหน่อยนะ อืม อู้ ตรงนี้เป็นกลุ่ม นี่ ตรงนี้เป็นกลุ่มเลย ว้าย ไส้เดือน อ้อ ไส้เดือนตัวใหญ่กลัว ว้า กลัวจังเลย มีสปอร์ด้วย โอ้ ได้ได้ เอาตรงนี้ อู้ อันนี้เน่า ได้ไหมอันนี้ อ๋อ ได้ สวย อาจจะมองยากสักหน่อยนะคะ เพราะว่าใบไม้ทับถมสูงมากเลยค่ะ เอ้า จะตัดก็ไม่ขาด ขึ้นมาทั้งกออีก นี่ ก่อนที่นกจะไปเก็บต่อนกขอตัดขาเห็ดทิ้งก่อนนะคะ จะได้ไม่หนัก ไม่หนักตะกร้า แล้วก็ไม่พาให้เห็ดเลอะเทอะด้วย นี่นะคะ พิสูจน์พิสูจน์หน่อยก็คือ ถ้าตัดขาดูด้านในขาเป็นสีขาวนะคะ เนื้อข้างในเป็นสีขาวแบบนี้คือเป็นเห็ดขอนสน เห็ดน้ำผึ้งที่กินได้นะคะ นี่ ตรงหมวกก็จะมีขนบางๆค่ะ แบบนี้ใช่เลย อืม ขาอ้วนเชียวดูสิ อุ้ยน่ารัก น่ารักมากตัวนี้ นกก็จะตัดออกเยอะหน่อยนะ เพราะว่าส่วนที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยคือเขาเริ่มแก่แล้วนะคะ อยู่ใกล้ถนนค่ะ เสียงรถวิ่งไปวิ่งมารบกวนต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ นี่เห็นไหม อันเนี้ยสีน้ำตาลก็คือเขาเริ่มแก่แล้ว ทั้งๆที่ดอกเขายังเล็กอยู่เนาะ นกก็จะเอาแค่นี่ส่วนนี้ นี่สวยจังเลยอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูสิ ตัดออกเยอะๆเลย โอเค ไปจุด ไปจุดอื่น ไม่ใกล้ไม่ไกลหรอกค่ะ ขยับมานิดเดียวนี่แหละ <laughs> ตัดแบบนี้เลย มองยากสักหน่อยนะคะ สีเหมือนใบไม้ เพราะว่าตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้ว ใบไม้ร่วงเต็มพื้น โอ้ โอ้ยอันนี้ขา ขาโดนกินไปเยอะแล้ว อู้ปล่อยสปอร์ขาวเลย ให้เขาปล่อยสปอร์อยู่ตรงนี้แหละ อันนี้ไม่เอาแล้วกัน โอ้ เดี๋ยวนกอาจจะต้องใส่ถุงมือนะ เพราะว่า ใบไม้มันทับถมกันเยอะนกกลัว กลัวเจอไส้เดือน อืม ไส้เดือน มองเห็นไส้เดือนอยู่ใต้ใบไม้ตัวใหญ่ใหญ่ อื้อหือ สวย นี่ สวยจัง โอ้โห ขายาวมาก อืม อืม อยู่ใต้ใบไม้ <laughs> เนี่ยจริงๆใต้ใบไม้เนี่ยน่าจะเยอะเลยแหละ แต่ว่านก นกไม่กล้าคุย ไม่กล้าคุยใบไม้ อู้ขาใหญ่ อือหือ ขาใหญ่ ทากกินด้วย จุดนี้มีสะโอ้สี่ดอกค่ะ อยู่ใต้ใบไม้ นี่ สาม สี่ดอก นี่ค่ะ สี่ดอกตุมๆ ตรงนี้สามดอกค่ะ แต่ดอกนี้ไม่สวยแล้วนะ โอ้ คู่กัน ขาอวบ จุดนี้จุดใหญ่นะคะ อยู่ใต้ใบไม้ <laughs> จุดใหญ่ น่าจะเป็นจุดใหญ่ของวันนี้แล้วค่ะ อืม จุดใหญ่ เสียงรถดังมากเลยค่ะ ขออภัยนะคะ นู่นเห็นไหม ใหญ่ไหม <laughs> ไปนู่นนะคะ มีไปนู่นอีกนะ อืม แต่ไม่สวย ช้ำมากแล้ว อ้า ไม่สวย ช้ำ สวยไหม โอ้ ไม่สวยนะคะ อืม อันนี้อยู่ตรงทางเดินเลยนะคะ เอาดอกเดียว ดอกนั้นไม่สวย สวยเลือกได้ค่ะ เราเลือกเอาแต่สวยๆนะคะ นี่ อวบอ้วน โอ้ อวบอ้วนสามใบเถา นี่ ว้าว อวบอ้วนจังเลย โอ้ย อวบอ้วนสวย อยู่ตรงทางเดินนะคะ อยู่ตรงริมริมหน่อย ริมริมทางเดิน โอ้ย สวยจังเลย อืม จุดนี้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวลองไปหาจุดอื่นดู ไม่รู้จะเจออีกหรือเปล่านะ แต่นี่ก็ได้เยอะอยู่นะคะ หนักด้วยเนี่ย ได้ครึ่งตะกร้านะคะเนี่ย ไปจุดอื่นกันต่อค่ะ